ช่างตะเอาพิงไว้รถ ไปแล้วคุณ กุ๊กกุ๊กกี่เกียร์คุณนะเอา คุณคุณเออคุณ ปล่อยกำลังปล่อยเสียไปครับ หันบ่มีหางเด้อครับนี่ ที่ขึ้นได้บ่ ให้เสียวเสียวไป เสียวอยู่เสียวอยู่เอา เป็นจังไดช่างตะกำลังปล่อยเสียกไป เลียนแหะ เลียนให้เบิ่งว่าซั่นที่เลียนให้เบิ่งว่าซั่นปล่อยเสียกไปแล้ว เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วตึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียกมันสั่นมาสั่นมา ที่แห่ด้าปล่อยให้มาสั่นเอาเบิ่งวาวเอาสภาพวาวนะครับพี่น้อง ดูนะ เอาอันนี้เป็นสูตรแล้วนี่ จ่อห้วยเป็นสูตรว่าสั่นว่า เป็นสูตรให้เป็นหยังขาดเองให้ยังไงกับบ่ฮู้ เอา อื้อ ไปแล้ว โอ้โอ้ขึ้นเยอะเว้ย เอาแล้วพี่น้อง ตึง <laughs>